รวมบทสวดมนต์ บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิพุทธังสัพพเมโทสัง ขมาทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสัง ขมาทเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสัง ขมาทเมพันเต คำสมาทานศีลห้า ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชุมนุมเทวดา ภริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขะละตะเต จันตริเข วิมาเน ทีเปรัตเถ จะคาเม ตะรุวนะคะหะเน เคหะวัตถุม หิเขเต ภุมมา จยันตุเทวา ชระทระวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตา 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 บทนอบน้อมพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวาคาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุครา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ พุทธชัยมงคลคาถา พาหุง พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุทันตัง คลีเมฆลัง อุทิตโคละสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ มาราติเลกะมะพิยุตนิตสัพพรติง โครัมปนาภวะกะมัคคะมะทันทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ นาภาคิลิงขชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมัสนีวะ สุทารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ อุขิตขัดขมติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทรังอิวคาภินียา จินจายทุทวัจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิภูทังมหิทิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิทิภุชเคนะสุทันทหัตถัง พรหมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจโนทินทิเนสรเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย บทชัยปริตร มหากา มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักกยานัง นันทิวัฒโน เอวังตะวัง วิชโยโหมิ ชยสุ ชยมังคะเล อปาราชิตะบัลลังเก สีเส ปะทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคปโต ปโมทติ สุนัขขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะสุยัตถัง พรหมจริสุ ปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิที เตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะ ละพันตัตเถ ปทักขิเน บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อานิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพพมงคลคาถา ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชญาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุคุรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ